ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา เดลิเวอร์หลอน เรื่องราวเป็นยังไงเชิญเลยครับ
ครับก็ ก็เป็นธรรมเนียมนะครับ สวัสดีพี่เป้แอดเป็ดแล้วก็ผู้ฟังสดแล้วก็ย้อนหลังทุกท่านนะครับ
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่อง ที่พี่คนที่เขาเป็นไรเดอร์ครับ ในสมัยที่ตัวผมเองเนี่ยก็เคยขับไรเดอร์
อืม
ส่งอาหารเหมือนกัน นะครับ ก็ เราก็เจอกันในช่วงนั้นเป็นเวลาสั้นๆนะนะครับ
ครับ
แกบอกผมว่าหลังจากที่แกเลิกขับ แกก็เลย กลับต่างจังหวัดเพื่อที่จะสมัครงานเป็นไรเดอร์ แบบไรเดอร์แบบประจำอะนะครับ
อืม
ไรเดอร์ร้านอาหารแบบประจำ เจ้าหนึ่ง เพราะว่าตอนนั้นแกรู้สึกว่ารายได้จากการเป็นไรเดอร์รายวันอ่ะมันสู้ไรเดอร์แบบรายเดือนไม่ได้
อืม ครับ
ในช่วงแรกๆครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับกับงานที่เขาทำ พี่คนนี้นะครับชื่อพี่นุพี่นุก็ทำงานวิ่งส่งออเดอร์ตามปกติครับของทุกๆวัน แต่พอเข้าสู่ช่วงเดือนที่สามของการทำงานนะครับ อยู่มาวันหนึ่งขณะที่ ตัวพี่นุครับใกล้เลิกงานเนี่ยอีกห้านาทีจู่ๆ ไอ้เครื่องรับออเดอร์ครับมันก็ดังขึ้นครับ
อืม
ออเดอร์ที่สั่งมาราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาทครับ
ครับ
ทุกคนก็น่าจะทราบดีนะครับว่าการจะต้องทำงาน ในอีกห้านาทีก่อนเลิกงานเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบกำหมัดสุดๆเลย
อืม
นะครับ แต่ก็ทำไงได้ครับพี่เป้งานก็คืองานเงินก็คือเงิน
เออเอาไว้ก่อนน่ะ เออ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำต่อไปครับ
ครับ
ระหว่างที่กำลังจัดของอยู่ครับเพื่อที่จะนำออเดอร์เข้ากระเป๋าครับ จู่ๆเนี่ยก็มีแชทของลูกค้านะครับเด้งขึ้นมาครับ
อืม
ในแชทนะครับระบุว่าพี่คะ อย่ามาตาม จี พี เอส นะคะ
ครับ
เมื่อถึงถนนเส้นเนี้ยก่อนที่จะเข้าซอย ให้เน้นถามจากคนแถวนั้น
อืม
ย้ำนะครับว่าอย่าตาม จี พี เอส
ครับ
คือตัวพี่นุอะครับบอกว่าแกยังไม่ทันจะอ่านจบเลยครับจู่ๆก็มีข้อความอีกข้อความหนึ่งเด้งขึ้นมาอีกข้อความหนึ่งว่า
อืม
อ๋อแล้วถ้าพี่เข้าซอยนั้นมาแล้วอ่ะสังเกตป้ายเอานะคะไม่ต้องถามคนแถวนั้น
อ้าว
แล้วก็พูดเหมือนเดิมครับย้ำอีกครั้งค่ะว่าอย่าถามคนแถวนั้น
อ้าว <chuckles> เออ
ครั้งแรกบอกว่า ครั้งแรกบอกว่าก่อนจะเข้าซอย
เออ
ก่อนจะเข้าซอยอย่าตาม จี พี เอส
ครับ
แต่ถ้าเข้าซอยมาแล้วปุ๊บ อย่าถาม ถามหาคน
เออ
อย่าถามคนแถวนั้นพี่นุกแกก็งงว่าอะไรวะ
ๆ ครับ
เดี๋ยวถามได้เดี๋ยวถามไม่ได้แกก็เลยบอกผู้จัดการว่า
ใช่ๆ
พี่ถ้าไงเดี๋ยวผมโทรหาแล้วกันนะรอรับสายด้วย ผู้จัดการก็ทำหน้างงๆครับแล้วก็บอกเออเออขับรถ
อืม
ระวังด้วยมันดึกแล้ว
อืม
พี่นุแกก็ออกจากร้านครับเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนครับ ทีนี้แกก็เปิด จี พี เอส ดูครับ ก็เห็นว่าระยะทางนี่แบบไกลมาก ไกลจากร้านมากนะครับ
อืม
สาขาแกแกนึกในใจว่าสาขาแถวนั้นมัน แบบว่ามันไม่มีให้สั่งหรือไงวะอะไรอย่างเงี้ย แกก็บ่นไปขับไปนะครับจนมาถึงถนนเส้นหลักเนี่ยก่อนที่จะเข้าซอยเนี่ยแกก็เลยเอะใจว่า เฮ้ยลูกค้าบอกว่าให้เลิกดู จี พี เอส ตั้งแต่ตรงนี้นี่หว่า
เออ
แล้วให้ถามทางเอา
ครับ
แต่พี่เป้ครับเอาเข้าจริงๆอ่ะเวลาเกือบเที่ยงคืนตอนเนี้ย มันไม่มีใครเดินออกมาให้ให้ถามหรอกครับ
อืม ใช่
เวลาเกือบเที่ยงคืนนะครับ แกบอกว่าแล้วแล้วแกจะไปถามกับใครอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วแกก็ต้องตาม จี พี เอส อยู่ดีครับ
อืม
พอ ขับเข้าไปตามทาง จี พี เอส ครับ ก็พบว่า ทางมันน่ะ ค่อนข้างเปลี่ยวครับพี่
ครับ
มันเริ่มไม่มีบ้านคนครับ
อืม
สองข้างทางเนี่ยเริ่ม บ้านคนเนี่ยเริ่มหายไปเริ่มหายไปแล้วก็เริ่มมีป่า มีที่รกร้างเข้ามาแทน
ครับ
ตัวของพี่นุครับแกก็บอกว่าใจแกก็เริ่มวิววิวแปลกๆแล้วด้วยความที่ว่าพี่นุอ่ะแกบอกว่าแกเนี่ยเป็นคนกลัวผีมาก
อืม
ก็เลยตัดสินใจจะ วนรถ แบบว่ากลับทางเดิมเลยอะครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่า แกบอกว่าไอ้ทางที่มันขับมาครับ แกหันมองกลับไปอ่ะมันมีกำแพงกั้นอยู่ครับ
อา กำแพง
ใช่ครับ
เออ
แกก็เอ้า แล้วกูกลับเข้ามาได้ยังไงวะ
ครับ
แล้วทำไมมองมองหันหลังไปคือมันเป็นกำแพงอ่ะ
อืม
แกก็ตอนนั้นแกบอกว่าแกก็ใจเริ่มไม่ดีนะครับ หันมอง จี พี เอส พี่เป้ จี พีเอส
อืม
อ่ะพอมอง จี พี เอส อีกทีหนึ่งอ่ะมันขึ้นค้นหาเส้นทางใหม่อ่ะไม่หยุดเลยพี่
เออ ๆ
คือแบบเหมือนกับแบบว่ามันพยายามหาเส้นทางใหม่อยู่เรื่อยๆเลยพอมันได้เส้นทางมันก็หาเส้นทางใหม่อีก
อืม อืม ครับ
ตอนนั้นนะครับ พี่หนูบอกว่าแกเริ่มกลัวจริงๆแล้วครับแกก็เลยโทรหาผู้จัดการผู้จัดการรับสายครับพี่หนูแกก็บอกว่า
เออ
บอกพี่ บอกเอาไอ้คนอื่นๆอ่ะมารับหน่อยตอนนี้หลงทางแบบ
<chuckles> เออ
กลับก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ส่งก็ไม่ถึงกลับก็ไม่ได้ แกบอกว่าตอนนั้นอ่ะพูดตรงๆคือถอดใจนะครับไม่ไหวแล้ว เพราะว่าทางอ่ะมันมันมืดมันเปลี่ยวมากแล้วก็
อืม
อย่างที่บอกครับจะขับรถกลับไปอ่ะมันเป็นกำแพงอ่ะ
เออไป
จะกลับยังไงอ่ะ
ใช่ ไปต่อก็ไม่รู้ เดินกลับ เอ๊ย จะกลับก็ไม่ อื้อฮือ น่ากลัวอีกอะ เออ ยากอะ
ใช่ครับเพราะว่าคือแกขับมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับมันก็ลึกพอสมควรแกเองก็เริ่มแบบตอนเนี้ยแกบอกว่าโทรศัพท์ที่แกโทรหาเนี่ยแกก็พูดกับผู้จัดการเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ไม่ค่อยมีสติด้วย จังหวะที่พยายามจะหาทางออกครับจู่ๆก็แกบอกว่าแกเห็น แสงไฟจากมอเตอร์ไซค์ครับ
อา
กำลังขับมาจากด้านหลัง พี่นุตอนนั้นแกบอกแกดีใจมากเลยว่า
อื้อฮือ
ถนนเส้นเนี้ยมันไม่ได้มีเราคนเดียวละ
เออ ครับ
พอจังหวะหันไปหารถคันนั้นน่ะรถคันนั้นก็ขับมาพอดี
อืม
ภาพที่เห็นน่ะพี่เป้
อืม
แกเห็นคนขับมอเตอร์ไซค์ขับแบบ หลังตรงอ่ะพี่
อืม
มองตรงแล้วก็คนซ้อนเนี่ยก็มี การนั่งท่าทางเหมือนกันก็คือหลังตรง
ครับ
ทั้งคู่เลย แต่รถอะครับรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นอะค่อยๆขับช้าๆ ผ่านแกไป
อืม
พอพี่นุแกตั้งสติได้ครับแกก็บิดรถตามเลยแล้วก็ตะโกนว่าพี่ครับพี่ครับพี่พอจะรู้ทางกลับเข้าเส้นหลักไหมพี่
อา
ผู้ชายสองคนนะครับที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย ซ้อนกันอยู่เนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรครับ แต่คนที่ซ้อนหลังอยู่อะครับ
ครับ
ค่อยๆยกแขนขึ้นแล้วก็ชี้ไปข้างหน้าครับ
อืม อืม
พี่นุแกก็อ๋อโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมขับตามพี่ไปแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ค่อยบอกทางผมอีกทีนึง
ครับ
แกก็พยายามขับตามไปครับ ระยะห่างจากมอเตอร์ไซค์ของพวก พี่ๆพวกนั้นน่ะกับตัวของพี่นุเองเนี่ยก็ห่างประมาณหนึ่งบล็อกถนนนะนะครับ
ครับ
พอทีนี้รถของ ผู้ชายสองคนนั้นนะครับเขาก็เลี้ยวซ้ายไปปั๊บ ในตอนนั้นน่ะพวก พวกพี่ผู้ชายอ่ะเขาทิ้งห่างจากพี่นุพี่นุราวๆประมาณสองถึงสามบล็อกได้เลยครับ
อืม
แกก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ก็คงคิดว่าแบบเออเขาน่าจะเร่งความเร็วแล้วก็แบบรีบกลับบ้านพี่นุแกก็ เลี้ยวตามเข้าไปครับ แต่ยังไม่ทันที่จะแบบ พี่เป้ยังไม่ทันที่จะโค้งแล้วกลับมาตั้งฉากตั้งองศาให้รถตรงได้เลย
อา ๆ
พี่นุแกบอกว่าแกปล่อยรถล้มเลยครับ
อ้าว ทำไมอะ?
เพราะว่าภาพที่อยู่ตรงหน้าครับมันเป็นป่าช้าพี่เป้
เฮ้ย ครับ คือ คืออ
คือเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้าไปในป่าช้าครับ
มีป้ายบอกเลย หรือ หรือยังไงให้สังเกต
ใช่ครับมีมีมีป้ายบอกครับ
โอ้โฮ เออ
พอสังเกตดีๆอ่ะ มันมันไม่ใช่ป่าช้าธรรมดาพี่มันเป็นกูโบของอิสลามอะครับ
อืม อ๋อ
ใช่มันเป็นกูโบของคนอิสลามครับ
อืม
ตอนนั้นแกบอกว่าแกเริ่มเสียสติของจริงแล้วครับเพราะว่า
โอ้โฮ
แกเห็นสองคนนั้นเลี้ยวเข้าตรงเนี้ยแกก็เลี้ยวตามอ่ะ
โอ้โฮ
เพราะ คือพี่นุบอกว่าพี่นุแกแบบกลัวผีมากครับยังไม่ทันจะลุกขึ้นเลย แกพยายามแบบจะประคองตัวจะประคองรถเพื่อที่จะเอารถขึ้นนะแต่แกก็เจ็บพอสมควรอยู่ ทีนี้แกบอกว่า แกได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งอะครับแบบมากระซิบที่ข้างหูว่า ไอ้หนุ่ม
อืม
ขอบใจนะที่เอาของมาให้กินอะ
อ้าว
เท่านั้นแหละครับพี่เป้
ครับ
พี่ดูบอกแกจอดับเลยครับ
อื้อฮือ
คือตอนนั้นแบบไม่ไม่รู้แหละว่าคนหรือผีอะแต่แกบอกว่าแกกลัวมากจนแบบแกแบบหมดสติเลย
โอ้โฮ ครับ
รู้ตัวอีกทีครับก็มีพวกพี่กู้ภัยเข้ามาแบบปฐมพยาบาลให้เพราะว่าได้รับแจ้งว่า อ่าชาวบ้านนะครับได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มแบบเสียงดังมาก
อืม ๆ
นะครับหรือว่าเสียงรถชนเงี้ยชาวบ้านแถวนั้นก็เลยมาดูก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
ครับ
เหตุการณ์วันนั้นครับก็เลยทำให้ เพื่อนที่ทำงานของพี่โน่ครับต้องเอาอาหารชุดใหม่ครับไปส่งแทน
อืม
ส่วนอาหารที่อยู่ในกระเป๋าของพี่โน่ครับพี่เป้
ครับ
มันมีสภาพเละแล้วก็เปื้อนดินเปื้อนโคลนนะครับ
อืม
เหมือนกับว่า มีคนจับดินจับโคลนแล้วก็มาจับอาหารไปกินนะครับ
โอ้โฮ เออ
ซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้เลยพี่เพราะว่าอาหารนะมันอยู่ในกล่อง
อืมๆ
หลังรถ
ครับ
แบบที่แบบถูกปิดผนึกไว้อย่างดีนะครับแต่เปิด แต่เปิดอาหารเพื่อเช็คความเรียบร้อยออกมาแล้วมัน มันเปื้อนดินเปื้อนโคลนในอาหารนะครับ
อื้อฮือ ครับ
นั่นแหละครับ
อืม
คือมันเป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปแล้วนะครับเหตุการณ์วันนั้นแกก็เลยทำให้พี่นุเนี่ย
เออ
พอตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยอ่าปกติแกก็ค้นหาเส้นทางในแมปอีกทีครับแล้วก็ปรากฏว่า
ครับ
ไอ้ทางที่แกเข้าไปครับมันเป็นทางเข้าสุสานครับ
อืม โอ้ ครับ
ซึ่งมันสามารถทะลุออกไปทางบ้านลูกค้าได้ครับ
อืม
มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าที่ลูกค้าบอกว่าให้ ให้เลิกดู จี พี เอส แล้วก็ถามคนก่อนเข้า
อ้าวเออ
เพราะว่ามันมันสามารถเข้าได้อีกทางหนึ่ง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ต้องขับเข้าไปในสุสาน
อืม
แล้วลูกค้าก็คงพูดเผื่อไว้อะว่าแบบยังไงอะไรเดอร์ก็น่าจะต้องดู จี พี เอส แน่ๆก็เลยพูดเผื่อไว้ว่าถ้าเข้าไปแล้วอะ
ครับ
ก็ ให้มองป้ายเอานะแต่อย่าถามทางคนแถวนั้น
อืม อืม
ก็เท่ากับว่าก็อย่าอย่าถามใครมั่วแล้วกันเพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ
นะครับพอแกบอกว่า
โอ้
แกรู้ความจริงทั้งหมดเนี่ยพี่นุแกก็ ลาออกจากงานนี้เลยครับและแกก็ไม่กลับมาทำอาชีพนี้อีกเลยครับ
โอ้โฮ เออ ครับ
เรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับพี่เป้
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วบ้านผู้หญิงคนนั้น คือ คือ คือสุดท้ายได้ไป ไป จ ไปเจอจริง ๆ ไหมอะ? อยากรู้จังเลย
เจอจริงๆครับ
บ้าน
เจอจริงๆครับ
บ้านทำไมมันอยู่ลึกลับจังวะ เนาะ
คือ พี่เป้ตอนพี่นูเขาเล่าให้ผมฟังเขาบอกว่า
เออ
ตัวซอยทางเข้าซอยอะครับมันเป็นทางเข้าเดียวกันกับสุสานแต่พอเข้าไปสักพักหนึ่งอะมันจะมีทางแยก
เออ อื
มันจะมีทางแยกอีกซอยหนึ่งแบบแยกแบบ
ม
ซอยเล็กๆเลยพี่เข้าไปที่แบบว่ามอเตอร์ไซค์เข้าได้อย่างเดียวอะ
โอ้โฮ น่ากลัวจังเลยเนาะ
คือ ทางเข้าสุสานใหญ่กว่าทางเข้าบ้านคนอะพี่
เอาง่าย ๆ อะ คือถ้าคนไม่รู้จักทางแล้ว แล้ว แล้วอีกอย่างคือถ้าไปตอนกลางคืนอะ แล้วไม่ แถวนั้นน่ะมันคงไม่ค่อยมีผู้คนหรอก ยังไง ยังไงคนก็จับ จี พี เอส อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็
แล้วก็
เหมือนตัวน้องเขาจะรู้นะว่า มันน่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาหลาย ๆ ครั้งอะ เนาะ
ใช่ครับบ่อยครับ
เออเออ เขาถึงบอกห้ามถามคนนะ อ้าว แล้ว แล้ว แล้วไปถามคนแล้วถามใครอะ แผนที่มันก็อยู่ที่ปากถูกต้องเปล่า
<chuckles>
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ แล้วถ้าไม่ถามคนถามใคร จี พี เอส มันก็ค้นหาอยู่ตลอดเวลาแบบเนี้ย เออ
อืม ใช่ครับ
สุดท้าย สอง คนนั้นที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป ที่เหมือนกับชี้มือบอกเหมือนตามมาหรือให้ ให้ ให้ไปทางเนี้ย เท่ากับว่าเขาคือคนไหมอะ?
ก็ไม่น่าใช่อะพี่เพราะว่าพี่นุแกบอกว่าพอเลี้ยวเข้าไปปุ๊บอะมันก็เป็นมันก็เป็นแบบซุ้มทางเข้าของกูโบแล้วอะครับ
<chuckles> ช็อกนะ จริงนะ คือ พอหันฉาก ปุ๊บ เลี้ยวเข้าไปปุ๊บ ป้าย โอ้โฮ เห็น หรือไม่ต้องมีป้ายหรอกครับ คือเห็นสภาพก็รู้แล้ว โอ้โฮ นี่คือป่าช้าเนี่ย ใจถอดใจหายเลยนะ ชเนาะ
โอ้โหวูบอะพี่
เนาะ เออ จริง ๆ นะ หรือไม่อย่างงั้นนะ เอาง่าย ๆ เนี่ย คือเพื่อน ๆ ขับรถอยู่อะ แล้วอยู่ ๆ เราอยู่บนเส้นหลักอะ มีทางลาดยางปกตินี่นะ มีเส้นตีปกติ แล้วมีรถสวนอยู่นะ อยู่ ๆ จี พี เอส ให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา พอเลี้ยวไปปุ๊บ มันเป็นถนนลูกรัง มืด โอ้โฮ อันนี้ก็ คันเนี้ย คันนี้ก็ใจหายแล้วนะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โฮ แล้ว
ใช่ครับ
แล้วนี่คือเลี้ยวเข้าไปปุ๊บ รู้ว่าเป็น โอ้โฮ คือกูโบอะ ไม่ไปต่อครับเป็นผมก็ไม่ไปครับ
อืม
กลับอย่างเดียวเลย บอกตรงออร์เดอร์นั้นทิ้ง แต่ที่สำคัญเลยอะ กลับก็ไม่รู้อีก
ใช่คือถ้าตอนนั้นแกบอกว่าแกมีสตินะ
โอ้โฮ ครับ
แกก็กลับไม่ได้อยู่ดีอะแกก็ไม่รู้ว่าแกจะไปทางไหนอีกอยู่ดีอะ
แล้ว แล้วกำแพงที่เห็นน่ะ น่า คิดว่าน่าจะเป็นกำแพงอะไร แต่ใน ในช่วงแรกอะ
เออแกบอกว่าแกบอกว่า มีวันที่แกแบบตัดสินใจไปตอนเช้าเลยแบบเที่ยงเลยอะไรอย่างเงี้ยแกก็ลองขับไปดูพี่เป้มันเป็นกำแพงแค่แค่แบบว่ากั้นกั้นทางที่แบบว่าแยกจากซอยซอยบ้านคนกับ
เออ ๆ ๆ ๆ อื
ซอยสุสานครับ
ม
แต่แกบอกว่าตอนนั้นมันมืดมากแกเลยมองไม่เห็นทางแยกครับเลยเห็นแต่กำแพงแกก็เลยคิดว่าแกทะลุกำแพงมา
เออ อ๋อ ก็คือมันเป็นกำแพงเฉย ๆ คือตกใจคิดว่าเป็นกำแพงวัด หรือว่าเป็นกำแพงสุสาน อะไรแบบนั้น ไม่ใช่นะ
ใช่พี่มันมันเป็นมันเป็นกำแพงที่ที่เขากั้นไว้ให้รู้ว่ามันเป็นกำแพงสุสานนั่นแหละครับแต่
เออ อ๋อ ๆ ๆ
แต่ตอนนั้นอ่ะพี่นุเขาบอกว่า
มันมืดไง
ใช่มันมืดแล้วแกเห็นเห็นกำแพงแกก็ panic แล้วครับ
โอ้เราก็ไม่รู้เหมือนกันจะมาสั่งอาหารอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้นะบ้านก็ยากหาทางเข้าก็ เนาะบ้านพี่ก็เหมือนกันนะถ้าใครจับ
ใช่ครับ
จี พี เอส มาก็ก็หลงเหมือนกันนะเออ นะครับเอ้า
ใช่โอ้
นี่คือก็เหมือนกับว่าเป็นบ้านที่เขาเหมือนกับเพิ่งจะนะทางเพิ่งตัดเข้ามาใหม่ใน Google หรือว่าใน แผนที่มันยังไม่อัปเดตอะเนาะ นะเอออันเนี้ยอันเนี้ยก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ทำให้เกิดเรื่องเจอเรื่องราวแล้วหลอนแบบเนี้ย
ใช่ครับ
เยอะอยู่เหมือนกันนะครับกับ การส่งของการขับรถ เนาะเป็นพวก
ใช่ครับ
Delivery อะไรเงี้ยนะเออ
ตอนกลางคืนมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่แดดมันไม่ร้อนครับแต่ก็เสี่ยงที่จะเจออะไรแบบนี้เยอะ
เออ แต่แต่พี่มองว่านัดนัดน่าทำต่อนะเพราะว่าน่าจะได้มีเรื่องมาเล่าไง
อ๋อไม่ต้องห่วงพี่เป้ผมกำลังจะไปวิ่งอยู่
เออเออก็ก็ก็ภาวนาแล้วกันนะขอให้เจอเรื่องมาเล่า
ผมวิ่งตอนเช้าครับ
<laughs> เออเอาเอาได้โอเคพักผ่อนนะจะได้ตอนเช้าได้ทำงานต่อนะตื่นแต่เช้าขอบคุณมากวันนี้นะขอบคุณมาก
ครับ
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับพี่เป้เช่นกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ